สวัสดีครับผมวันนี้มาที่สุรินทร์เนาะมาดูสวนมะยงชิดมาแต่ปีใหม่แล้วสามวัน อยู่แกอยู่แต่ ในสวนเลยนะครับ จนถึง เวลานี้เลย อันนี้ต้นกำลังแตกยอดสวยต้นนี้ปลูกก่อน ก่อนหน้าฝนนะตอนที่ก่อนโดนน้ำท่วมพอโดนน้ำท่วมไปก็ไม่ตายนะครับยังรอดทุกต้นเลยนู่นนะครับ ยังรอดยังรอด ยังรอดทุกต้นเลยนะครับแล้วก็มี แตกดอกหลายต้นอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้อันนี้ก็แตกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้ว นะครับต้นมะยงชิดสวนมะยงชิดที่สุรินทร์นะครับ อย่าลืม กด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปชมนะครับช่อง YouTube ผมชื่อคนทำสวนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนชื่อสวนว่าเป็นคนทำสวนเพราะว่าเพิ่งทำ YouTube ก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาชื่อไหนเหมาะสมนะครับก็เราเป็นคนทำสวนเลยคิดว่าเอาคนทำสวนดีกว่าเอาใช้ชื่อช่องคนทำสวนเป็นการถาวรแล้วนะครับช่องคนทำสวนอย่าลืมติดตามช่องคนทำสวนนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube คนทำสวนเข้าไปชมได้นะครับว่าผมปลูกอะไรมั่งนะครับ มะยงชิดกำลังสวยเลยตรงนี้นะครับ เห็นไหมแตกยอดแล้วกำลังสวยไปนู่นไปถึงวันนี้ทำร่มให้นะครับลักษณะการทำร่มของเขาอยู่ประมาณนี้ ขึงลวดให้ตึงแล้วก็เอาสแลมมาวางบนเลยนะครับ อันนี้คือสวนมะยงชิดของผมนะครับ ปลูกที่สุรินทร์ มีแตกยอดนั่งแบบ มีแตกยอดแล้วก็มีบางต้นมี แตกดอกแล้วหลายต้นเลยนะครับหลายต้นเลยก็แตกดอกนี่ก็แตกดอกเหมือนกัน แต่แต่ไม่กี่ดอกตรงนั้นนะอยู่ฝั่งนู้นได้ไหม นู้นฝั่งนู้นนู้นนู้นแตกดอกนะครับ ก็มีกำลังปงดอกมาเยอะอยู่เหมือนกันครับ อันนี้คือมะยงชิดสวนมะยงชิดนะครับที่ สุรินทร์นะครับตรงประตูระบายน้ำหนองศาลานะครับแล้วก็เสริมด้วยสละอินโดนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้โตไวมากนะครับคนดูแลก็บอกโตไวมากอันนี้ปลูกได้แค่ สองเดือนนะครับนี่เห็นไหม ไวมากนะครับ ถ้าขนาดนี้ผมว่าปีกว่าๆน่าจะได้กินลูกแล้วแหละ นี่สละอินโดทั้งแถวเลยครับทางนู้นเดี๋ยวเราก็จะปลูกรอบนี้เลย รอบนี้รอบสวนไปทางนู้นนะครับแล้วก็อ้อมทางนู้นอ้อมทางนู้น นี่คือสละอินโดที่เสริมในสวนมะยงชิดนะครับ อ่าโอเคนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง ผมด้วยนะครับทางช่อง คนทำสวนนะครับคนทำสวนช่องคนทำสวนนะครับจำไว้คนทำสวนกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ ทำสวนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ